สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเจลีกล่าสุดกันดีกว่า เข้าสู่เกมที่ ยี่สิบแปด ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน เริ่มกันที่เซเรโซซาก้าก็เปิดบ้านแพ้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรไป ศูนย์สอง คาชิมะแอนเลอร์แพ้ให้กับอวิสปาฟุกุโอกะ ศูนย์สาม โยโกฮาม่า เอฟ ซี แพ้ให้กับอุระวะเรดไดมอนด์ไป ศูนย์สอง โออิตะทีต้าก็เอาชนะโชนันเบมาเล่ สองศูนย์ ซางันโทสึเฉือนเอาชนะชิมิสุเอสเพา สองหนึ่ง และก็ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาแพ้คาบ้านให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป หนึ่งสาม นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย อันดับหนึ่งก็เป็นคาวาซากิฟรอนทาเล่ฮะมีอยู่ หกสิบหก คะแนน อันดับสองตามมาติดๆกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น หกสิบห้า คะแนนไล่จี้เหลืออยู่แค่คะแนนเดียวแล้ว อันดับสามซางานโทสึและก็อันดับสี่อย่างนาโกย่าแกมปัสมีอยู่ทีมละ ห้าสิบ คะแนน อันดับห้าแล้วก็อันดับหกอย่างวิสเซลโกเบกับอุรุวะเรครับมีทีมละ สี่สิบแปด อันดับเจ็ดคาชิมะแอนเลอร์มี สี่สิบเจ็ด อันดับแปดแล้วก็เก้าอย่างอวิสปาฟุกุโอกะกับ เอฟ ซี โตเกียวมีทีมละ สี่สิบสอง ส่วนอันดับสิบก็เป็นคอนซาโดเล่ซัปโปโรมี สามสิบเก้า คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นครับ สี่ ทีมสุดท้ายอันดับสิบเจ็ดโทคุชิมะครับมี ยี่สิบสาม อันดับสิบแปดโออิตะมี ยี่สิบ อันดับสิบเก้าเซนไดมี สิบเก้า และอันดับสุดท้ายโยโกฮาม่า เอฟ ซี มี สิบแปด คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นไดเซนไมเอดะของมารินอสที่ยิงไป สิบห้า ประตู และโปรแกรมนัดที่ ยี่สิบแปด ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยาก็มีอีก สอง คู่นะฮะ กัมบะโอซาก้าเปิดบ้านเจอเซนได แล้วก็ เอฟ ซี โตเกียวจะเจอกับคาชิวะเรโซ และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเลยดีกว่านัดที่ ยี่สิบเก้า ครับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยาก็จะมีซางานเปิดบ้านเจอกับโออิตะ และวันเสาร์หน้าวันที่ สิบแปด กันยาก็จะมีคาชิมะเปิดบ้านเจอกัมบะโอซาก้า คาชิวะเรโซเจอซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา โชนันพบฟุกุโอกะ วิสเซลโกเบจะเจอกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร โทคุชิมะวอทิสพบกับคาวาซากิฟรอนทาเล่ เอฟ ซี โตเกียวเจอโยโกฮาม่า เอฟ ซี นาโกย่าแกมปัสเอสเปิดบ้านเจอกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ชิมิสุเจอกับเซนได แล้วก็อุระวะจะพบกับเซเรโซซาก้า